โอเคนะครับผมก็สวัสดีพี่ๆคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กกตาลเอฟเฟกกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนั่นครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆคนดูทุกคนทุกท่านจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปที่ผมได้ปล่อยไปเมื่อเดือนก่อนนะครับผมโอ้โหเป็นคลิปสอนต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับผมคล้ายๆคลิปนี้นะครับผมโอ้โหแบบ ยอดวิวพุ่งทะลุแบบสูงมากนะครับ หนึ่งพัน วิวเลยทีเดียวนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาให้การสนับสนุนโดยการเข้ามารับชมเข้ามากดติดตามนะครับผมอ่ะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมก็เลยจะมี อี พี สองนะครับโดยการสอนนี่แหละนะครับ อี พี นี้จะไม่เหมือน อี พี ก่อนนะครับพี่ๆอ่าจะเป็นการที่เรานะครับผมจะอ่าแจกแอปพลิเคชันเป็นแอปพลิเคชันอ่า BlueStacks นะครับผมที่ดาวน์โหลดง่ายกว่าอ่าแอปพลิเคชันอ่าก่อนนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่า อันก่อนนะก็ต้องขออภัยพี่ๆคนดูทุกคนทุกท่านจริงๆนะครับเพราะว่าแบบผมให้อ่าไม่ถูกนะครับรหัสนะมันจะให้ใส่รหัสนะครับผมเวลาเราดาวน์โหลดนะครับเออ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะ <laughs> อ่ะนะครับเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสิ่งที่เราจะมีนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมอ่าคลิปก่อนแล้วนะก็น่าจะรู้นะครับสาย โอ ที จี นะครับผมสายนี้ผมต่อเอานะครับผมต่อเอาก็คือแบบอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบซ่อมเอานะครับแต่ก่อนมันจะเป็นสาย Android ทั่วไปนะครับโทรศัพท์ใหม่ของผมมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าไง รูชาร์จแบบไทซีนะครับก็เลยแบบขอเปลี่ยนนะครับก็ตามที่เห็นนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับเมาส์นะครับเมาส์อย่างที่สามนะครับคีย์บอร์ดนะครับแค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับพี่ๆเออ แค่นี้ก็เล่นได้แล้ว อืม <laughs> มามาดูกันนะครับว่าแบบ มันจะเล่นได้ดีอ่าเท่ากับคลิปก่อนที่ผมอ่าได้สอนดาวน์โหลดไปหรือเปล่านะครับผม BlueStacks เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลดง่ายกว่าเดิมนะครับแค่กดโหลดแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับโหลดแล้วก็ติดตั้งเนาะเออ มา หน้าตาแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้นะครับผมอย่างที่ผมขึ้นภาพให้ดูนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับฝนตกแรงมากนะ <laughs> มาทำคลิปช่วงฝนตกนะอืม อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราจะมีเนาะ สำหรับใครที่ไฟไม่พอนะครับแนะนำนะให้สั่งซื้อสายชาร์จแบบนี้มานะครับแบบ สามารถแบบ ใส่เสียบใส่โทรศัพท์ที่มันเป็นรูตรงนี้ได้นะครับ กลัวไฟมันไม่พอนะรูตรงนี้นะเนี่ย เดี๋ยวไฟจะไม่พอนะครับให้ทำการซื้อมาก็ได้นะครับแต่ของผมไฟมันพอไงนะครับต่อใส่เมาส์คีย์บอร์ดได้เลยนะครับไม่ต้องต่อสายชาร์จเพิ่มนะครับเออ อ่ะแล้วก็ทำการเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยนะครับผมเจอกันในเกมนะครับ เออเจอกันในหน้าหลักแอปพลิเคชันนะเออเว้ย <laughs> อาจจะพูดเออหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในหน้าจอโทรศัพท์ผมนะครับผมหน้าจอมันก็จะประมาณนี้นะครับให้ทำการนะครับลงเข้าไปในแอปพลิเคชันที่ผมได้ทำการแจกไว้เลยนะครับผมถ้าสำหรับท่านไหนที่ดาวน์โหลดแล้วเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมแบบเนี้ยแอปตัวนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ย BlueStacks นะครับอ่ะแต่ชื่อมันจะไม่ใช่ BlueStacks นะครับมันจะเป็นแอปของปลาหมึกเนาะใน Play Store ก็มีนะครับแต่แอปนี้จะมาดัดแปลงนะครับผมทำให้มันอ่าคล้ายๆ BlueStacks นะครับแต่ว่าเมาส์มันจะเป็น จากสีสีฟ้านะครับ มันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับคล้ายๆ BlueStacks จริงๆนะครับอ่ะให้ทำการนะครับ เสียบ สาย โอ ที จี นะครับหรือ เสียบเข้าไปเลยนะครับผมปุ๊บอ่าแล้วก็ทำการนะครับเสียบเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเข้าไปได้เลยนะครับพี่ๆเสียบเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบก่อนนะ อ่ะผมให้ทำการเสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะมีเมาส์เนาะเมาส์ขึ้นนะครับผมแล้วก็ให้พี่ๆคนดูนะครับทำการเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนเนาะ ตั้งค่าปุ๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับเข้าไปที่ DPI นั่นเองนะครับ ปุ๊บเพิ่มเติม การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะของผมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมันเป็นรุ่น Redmi Poco เอ็กซ์ ที นะครับผมไม่รู้ว่า ยี่ห้อของพวกพี่ๆจะเป็นเช่นไรนะครับแต่ของผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมเข้าไปที่ตรงปรับ DPI นะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนลงมานะครับทำการเลื่อนลงมานะเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนนะครับผม มันจะเขียนมานี่ไงนะครับผม เนี่ยแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะครับผมให้ทำการเปิดเลยนะครับผมแต่ก่อนมันปิดอย่างนี้นะครับให้ทำการเปิดนะครับ เอ้ยแล้วก็กดอนุญาตไปนะครับผมก็จะได้แล้วนะครับ กดตกลงนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าเนี่ยนะครับอ่ะก็ออกได้เลยนะครับก็ทำการเข้าไปที่แอป BlueStacks ที่ผมได้แจกไปนะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยว เราก็ทำการกดเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็ทำการกดเข้าไปในเกมได้เลยนะครับกดบวกเกมที่เราจะเล่นเนาะแต่ผมจะเล่นเกม Free Fire นะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงที่ผมวงกลมให้นะครับเออ ปึ๊บกดเข้าเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดเข้าตรงที่ไม่สนใจนะครับปึ๊บนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ ต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับก็คือไม่ยากนะครับแค่เรามีเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็สาย โอ ที จี นะครับที่สำคัญต้องมีโทรศัพท์ด้วยนะครับในการเล่นเกมเนาะเออ นะก็ต้องทำการรอสักครู่นะครับไม่ผมไม่ได้เข้าเกมนานแล้วนะ <laughs> สี่วันแล้วนะครับพี่ๆเออไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ทำการล็อกอินได้ปกติได้เลยนะครับผมพี่ๆกดคลิกเข้าไปในเกมเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเมาส์มันก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับผมอ่า สีเหลืองเนาะ เนี่ยแล้วก็ทำการเล่นได้เลยนะครับผมอ่าเนี่ย คลิกได้เหมือนในคอมเลยนะครับผมเหมือนในคอมไหมเนี่ย เนี่ยพี่ๆสังเกตดูนะครับอ่าตรงรางๆอยู่ตรงเมาส์ผมเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแอป BlueStacks นะครับอ่าได้เราทำการคลิกเข้าไปได้เลยนะครับมันมันจะเป็นพวกตั้งค่าปุ่มอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับถ้าเราจะเซฟแล้วก็กดใส่ตรงรูป BlueStacks นะครับปึ๊บหนึ่งครั้งนะก็จะบันทึกนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับตั้งค่าในเกมนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าปุ่มนะครับผม เนี่ยปรับปุ่มเนาะปึ๊บอ่าเนี่ยปุ่มของเราก็จะประมาณนี้นะครับผมเราก็ทำการตั้งค่าปุ่มเลยนะครับผมกดคลิกเข้าไปที่แอป BlueStacks นะครับปึ๊บ นะก็จะประมาณนี้นะครับแต่อันนี้ผมตั้งค่าแล้วไงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเลื่อนปุ่มนะครับมาไว้ตรงไหนก็เดี๋ยวผมจะบอกนะอ่ะวิธีการเพิ่มปุ่มนะครับให้กดตรงที่บวกนะปุ่มบวกนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับตรงที่ลูกศรสีดำผมชี้อยู่นะครับผมก็ให้พี่ๆคนดูนะครับกดเข้าไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็จะสังเกตดูนะครับมันจะมีตัว A อยู่นะครับมันจะมีหลายๆแบบนะครับให้เราเลือกเอานะครับอืมแต่ว่าตัว A เนี่ยจะเป็นอ่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีนะครับอ่ะให้พี่ๆคนดูนะครับทำการกด เลื่อนเมาส์นะครับผมมาที่ตัว A นี้นะครับแล้วก็กดค้างไว้นะครับแล้วก็ลากลงมานะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับสมมติผมจะตั้งค่าเป็นปุ่มยิงซ้ายนะเนี่ยนะครับปึ๊บ ก็เลื่อนมาตรงปุ่มยิงซ้ายนะก็วางนะครับอ่ะ แล้วให้พี่ๆคนดูนะครับกด พับเข้านะพับเข้าเหมือนเดิมนะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับเนี่ยตรงที่เราเลื่อนมาเมื่อกี้นะครับ เราก็เลือกปุ่มเลยนะครับว่าเราจะเอาเป็นกดตัวไหนนะครับถึงจะแบบยิงปุ่มซ้ายนะครับผมก็จะเป็นตัว Z เลยแล้วกันนะ Z Z ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมตั้งค่าไว้แล้วไงตัว Z เนี่ย อ่ะถ้าเรากดโอเคก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากใช้แล้วนะก็ก็ทำการนะครับกดกากบาทปึ๊บอ่า ถ้ามันขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับแสดงว่าผม อ่ามี ตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่ใช้เป็นอ่าตัว Z แล้วนะครับนี่ไง ตรงปุ่มนอนนี่นะ นี่นะครับผมใช้เป็นตัว Z แล้วมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยจะขึ้นแบบคุณจะเอาอ่า ตัว Z อ่าตัวนี้ออกไหมนะครับตัวตรงที่เป็นปุ่มนอนนะครับ <coughs> เราก็จะทำการเอาออกให้ประมาณนี้นะครับถ้าเรากดโอเคมันก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งครับเป็นตัว Z เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงมันจะเป็นสองปุ่มนะครับอืม ไม่แนะนำนะครับ <laughs> เอาปุ่มอื่นดีกว่านะครับ อ่ะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนนะไม่ยากนะครับเนี่ย สมมติอ่าปุ่มนอนผมเนี่ยมันเป็นตัว Z ใช่ไหมครับแล้วก็ทำการนะครับกดลบออกได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว กดลบนะครับเออหรือไม่ก็เปลี่ยนก็ได้อะ เออกดกากบาทออกนะครับไม่เปลี่ยนนะเออกากบาทแล้วก็ลากตัวใหม่เข้ามานะครับเออ ลากเข้ามาเหมือนเดิมนะครับสอน <laughs> เข้าใจยาก <laughs> แล้วก็กดปุ่มที่เราต้องการนะเดี๋ยวผมขอเป็นปุ่ม Z เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เนี่ยนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นปุ่มนี้ไงนะครับอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะ สำหรับการตั้งค่าปุ่มนะครับเข้าใจหรือเปล่า <laughs> อ่ะอีกปุ่มหนึ่งนะครับผมกดเข้ามาที่ตรงตั้งค่านะครับเนี่ยตั้งค่านะครับอยู่มุม ขวานะครับมุมขวาถัดจากปุ่มบวกไปหนึ่งปุ่มนะครับอ่ะกดเข้าไปเลยปั๊บ เนี่ยอันข้างบนนี้ก็คืออ่า ปุ่มที่เราตั้งนะครับไม่ว่าจะเอาชัดหรือไม่ชัดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเออ แล้วก็ปรับให้มันจางก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับ แนะนำนะครับผมมือใหม่แล้วก็ไม่สมควรที่จะปรับให้มันจางนะครับ <laughs> ปรับให้มันแบบเข้มๆเลยนะครับจะได้เห็นว่าเป็นปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนนะครับจะได้กดถูกเนาะอันที่สองนะครับอันนี้ก็คือเมาส์นะครับว่าเราจะเอาเมาส์เร็วขนาดไหนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะอีกปุ่มหนึ่งนะครับสำหรับปุ่มรีเมาส์นะครับตามเมาส์ที่ผมชี้ไว้เลยนะครับปึ๊บคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับผมให้ทำการกดปุ่มไหนก็ได้นะครับผมในคีย์บอร์ดหรือในเมาส์ก็ได้นะครับอ่ากดปุ่มที่เราจะทำการเอาไว้รีเมาส์นะครับผมผมจะทำอ่ากดเป็นเลขสี่แล้วกันนะครับเออเลขสี่นะครับอืมเป็นปุ่มรีเมาส์นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ อีกปุ่มนึงนะครับสำหรับปุ่มนี้นะครับนี่ให้เราเคลื่อนมาไว้ตรงนี้นะครับมันจะไปอยู่ตรงนี้นะให้กดเข้าตรงปุ่มบวกนะครับกดเข้ามาตรงนี้นะครับ เนี่ยไอตัวปุ่มนี้เนี่ยครับให้เรานะครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนมา เอาไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยแต่ผมเลื่อนลงมาแล้วนะครับมันจะเป็นปุ่มแดงๆนะครับ อันนี้มันเกี่ยวกับการรีเมาส์นะครับเราต้องเอามาไว้ด้านขวาตรงนี้นะครับไม่งั้นมันจะหลอนบ่อยนะครับเมาเนาะอ่ะแล้วก็กด save เลยนะครับกดเข้าตรงรูป BlueStacks นะครับกดคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะเสร็จแล้วนะครับผมอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่านะครับอืมผมว่าคิดว่าผม สอนละเอียดขึ้นไหมนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมไม่ค่อยสอนละเอียดเท่าไหร่นะครับ <coughs> ใครสงสัยตรงไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตอบทุกเมนต์อยู่แล้วนะครับผมอ่ะ แล้วก็ลองไปเล่นในโซนฟรีดูนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นเยี่ยงไรนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นเกม Free Fire มา สี่ห้า วันแล้วนะ สามสี่ วันนี่แหละนะครับไม่ถึง สี่ห้า วันหรอกนะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับเนี่ยก็จะเล่นได้ปกติเลยนะครับกดเดินกดอะไรเนี่ย เดินกดอะไรนะก็ เล่นได้ปกติเลยนะครับกดเดิน เนี่ยเมาส์สังเกตดูนะครับขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ เนี่ยเมาส์นะครับเนี่ยวิธีการซ่อนเมาส์นะครับให้กด อ่าเลื่อนมาไว้ตรงกลางก่อนนะครับเมาส์ กดเลขสี่เลยนะครับเลขสี่ที่เราตั้งค่าไว้นะปุ๊บเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับเนี่ยก็จะหันหน้าหันหลังได้นะครับตามปกติเลยนะครับเออเป็นไงเหมือนในคอมไหมครับพี่ๆเมาส์เร็วเกินนะเห็นไหม <laughs> เมาส์โคตรเร็วนะครับ เราคลิกคลิกซ้ายนะครับมันก็จะเป็นปุ่มหมัดนะครับเออ ไหมนะครับได้เลยนะครับเห็นไหม แจ๋ว <laughs> อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็การตั้งค่าในเกมนะครับผมอ่ะ ลองวิ่งลองกด <laughs> ผมเล่นมือเดียวนะเพราะว่าอีกมือหนึ่งผมจับไมค์อยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไมค์ไว้ก่อนละกันนะครับ มานะครับพี่ๆนี่ผมเล่นแบบนี้เลยเนี่ย เล่นไม่ถนัดเลยเนี่ย <laughs> นี่วางเป้านะมันจะวางยากหน่อยนะครับเมาส์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยเราก็ทำการ scope นะครับ scope กดปุ่มขวาก็ได้นะ ปุ่มขวานะครับ เนี่ยกดเปลี่ยนแม็กก็กดตัว อาร์ นะครับ อ่ากดวิ่งก็ผมแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับเออ วิธีการดึงเมาส์กลับนะครับก็คือกดเลขสี่เหมือนเดิมนะครับเมาส์ก็จะกลับมานะเราก็สามารถเก็บของได้เลยนะครับอืม เป็นไงจ้าบอ นี่อันนี้เป็นสาย โอ ที จี นะครับอาจจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมอ่าวันนี้ผมตั้งใจจะมาแจกแอปเฉยๆนะครับอืมก็เลยถือโอกาสมาสอนด้วยนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆคนดูนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็เข้ามารับชมนะครับจนยอดวิวพุ่งเป็น หนึ่งพัน เลยทีเดียวนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอ่ะคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับผมถ้าพี่ๆอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมทำให้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผมไม่ทำขอให้ผมทำอุดนะหยอกหยอกหยอก อ่ะนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากพี่ๆด้วยนะครับผมฝากเข้าไปรับชมไฮไลท์ผมด้วยนะครับ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมหนึ่งวิวคือหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่ผมต้องการนะครับในการทำคลิปนะครับเออ <laughs> แล้วก็หนึ่งผู้ติดตามนะครับผมอ่าก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายครับ